สวัสดีค่ะ วันนี้หนู วันนี้แม่หมูนะคะ มากับน้าอู๋ช็อกโก้นะคะ แล้วก็ป้าป่านะคะ มากินนี่ค่ะ ไอชา น่ากินมากเลย วันนี้มีไอติมรสเกลือด้วยนะ อือฮึ
ไอติมจะเอาเป็น
นะ
two-tone หรือว่าจะเอาเป็นรสเกลืออย่างเดียวเอาเป็น two-tone
หนูเอา two-tone ดีกว่า อือฮึ ก็ตอนนี้ก็กำลังดูนะว่าจะสั่งเมนูอะไรบ้าง เอ้ยน่ารักมากเลยค่ะน้อง น้องเพนกวินนะคะ เรามาดูนี่ อ่ะฮะอ่ะฮะ We recommend นะคะ มาดูสิ โอ้ป้ายเมนู ร้านสวยงาม อือฮึ ดูสิ มีไอติมอะไรบ้าง มีไอศครีมมัทฉะนะคะ น่ากินทุกอันเลยเฮ้ อืม เราไปดูนะอู๋กำลังสั่งให้อยู่นะคะ ที่นี่คือที่ฟิวเจอร์นะคะ วันนี้แม่หมูกับน้าอู๋นะคะมา มาเที่ยวเล่นกัน เป็นร้านสวยงามมากเลย มีน้ำมะนาวด้วยนะคะ น้ำมะนาวน่ารัก เนี่ยคุณน้าอู๋กำลังซื้อไอติมนะคะ กามิน อือฮึ
ถ่ายภาพนี้จะให้ถ่ายให้ไหม